โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
วันที่ ทุกคนจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ วันที่ก่อนที่จะเกิดเรื่อง <coughs> ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งก็จะไป <coughs> ขายหนู <coughs> ผู้หญิงคนหนึ่งก็จะไปขายหนูกับไอ้ไหล ก็จะมีลูกค้าอยู่ที่บ้านมะกรูด ก็จะไปแล้วก็คุย เรื่อง พ่อพระเอกและแม่นางเอก ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่า พูดเพื่ออะไร แต่ก็ดูถูกเขา ดูถูกพ่อพระเอกดูถูกแม่นางเอก ดูถูกพ่อพระเอกว่าคือมันขยันขันแข็ง แต่มันโง่ ก็จะพูดอย่างในแนวนี้ตลอด แม่นางเอก รักผัวคิดว่าผัวหล่อผัวหล่อก็รักผัวคือมันก็จะพูดเนี่ยแล้วมันจะรวยได้ยังไงมันจะรวยได้ยังไง มันโง่ขนาดนี้มันจะรวยได้ยังไงมันจะมีอะไรอ่ะ คือพูดเหมือนว่าตัวเองรวย แต่เขาก็มีความสุขดีนะแล้วดู เรื่องแบบนี้ มันไม่ได้เพิ่งเกิด ตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจหนู เพราะว่าตอนนั้นไอ้ไหลเนี่ยทำธุรกิจหนูร่วมกันกับผู้หญิงคนหนึ่งไปซื้อธงซื้อท่อ มันมีภาพเยอะแยะมากมายที่อยู่ในนิทาน ก็เริ่มนินทา จะบอกให้ฟังจะเริ่มนินทาพ่อพระเอก เริ่มนินทาพ่อพระเอก เริ่มนินทาแม่นางเอกแล้วเห็นไหมล่ะ ก็มันโง่ไงมันไม่มีฝาบ้าน ก็มันโง่เลยมันถึงมาขอข้าวกิน เริ่มพูดเมื่อไหร่ก็ตามนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าอยู่แค่2 คน 3 คนนี่เอาเรื่องนะครับ ขอบคุณพี่โรจน์นะครับผม มันไม่ใช่แค่เริ่มพูด มันเลยกลายเป็นการปลูกฝังหาคนที่ด้อยกว่า หาคนที่ด้อยกว่าจะเป็นอย่างนั้น เราก็ทำธุรกิจหนู เราทำธุรกิจหนูด้วยกัน กับ ผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับก็เริ่มดีขึ้นนะก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็ น้าคนหนึ่งก็เลี้ยงด้วยกัน แต่ก็ไม่ได้ทำธุรกิจ แต่ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะคือลงทุนไปเยอะ อยู่ที่คอก ที่เลี้ยงสัตว์นั่นน่ะสัตว์สี่ขานั่นน่ะ ก็ลงทุนไปเยอะ เพื่อที่คิดว่าจะได้กำไร คุณลองคิดดูสิว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเรื่องธุรกิจอะไรก็ตามครับ บุคคลเนี่ยจะชอบอย่างหนึ่งก็คือชอบหักหลัง จะชอบหักหลังคน คุณรู้ไหมเขาทำอะไร หนูเนี่ย เราไปขายคู่ละ500คู่ละพันคู่ก็คือตัวผู้ตัวเมียคู่หนึ่ง คู่ละพันคู่ละ500แล้วแต่อายุตัวเล็กก็คู่ละ500ตัวใหญ่ก็คู่ละพัน เราขายได้ แต่คำว่าเป็นพ่อค้าเนี่ยคำว่าเป็นพ่อค้าคือเราไปซื้อมาเหมามามันก็จะได้กำไรเยอะอยู่ แต่ผู้หญิงคนหนึ่งเห็นว่าเฮ้ย ทำไมกูไม่ได้ทำไมกูต้อง เลี้ยง กูต้องเลี้ยงหนูให้กับมึงไปขาย มึงซื้อกูตัวละ150แต่มึงไปขาย2ตัว500มันก็เริ่มมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นว่าเขาลงทุนทำเขาอะลงทุนทำคอกหนูไม่ใช่น้อยๆนะครับ ลงทุนทำคอกหนูไม่ใช่น้อยๆ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหมทุกคน ผู้หญิงคนหนึ่งก็คือ ไปติดต่อพ่อค้าหนูเอง ไปติดต่อพ่อค้าหนู ติดต่อพ่อค้าหนูใครที่ ไอ้ไหลเคยไปซื้อหนู ไปซื้อหนูอยู่บ้านนั้นบ้านนี้ปุ๊บ ผู้หญิงคนหนึ่งก็จะแนะนำให้ไปซื้อหนูฟาร์มนี้นะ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  แล้วถามว่าไอ้ไหลจะไปซื้อหนูที่ไหนไม่มี เพราะ เขาบอกแหล่งแล้วเขาบอกแหล่งว่าต้องไปซื้อที่นี่ต้องไปซื้อที่นี่ต้องไปซื้อที่นี่ แล้วเราก็ถามว่าทำทำไม ทำไปทำไม ผู้หญิงคนหนึ่งก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขา ก็เป็นสิทธิ์ของเขา กูไม่ขายให้มึงไงกูไม่ขายให้มึงเอ้าทำไม มึงได้กำไรเยอะกว่ากูมึงอ่ะได้กำไรเยอะกว่ากู กูขายให้มึงตัวละ150 บาท แต่มึงเอาไปขายเอามึงไปขาย2ตัวน่ะ500แล้วมึงเลี้ยงสักเดือน2 เดือนมึงไปขายคู่ละพัน เอ้า กูเป็นพ่อค้ากูก็ต้องได้กำไรสิ นั่นแหละกูไม่ขายให้มึง นั่นไม่ธรรมดานะครับแต่นั้นไม่ธรรมดานะ ไปบอกว่าตรงนั้นมีคนเลี้ยงหนูคนเลี้ยงหนูเจ้านั้นเจ้านั้น ไอ้ไหลก็ ไม่มีที่ซื้อหนูเพราะว่าพ่อค้าเขามาเอาไปหมดแล้ว พ่อค้าเขามาดีลไปหมดแล้ว บ้งเจ๊งไหมครับบ้งเจ๊ง เจ็บไหมเจ็บ เจ็บปวดแต่ผู้หญิงคนหนึ่งขำ ผู้หญิงคนหนึ่งขำมีความสุขมีความสุขที่ไอ้ไหล ไม่มีที่ซื้อหนู แล้วหนักไปกว่านั้น คุณลองคิดนะคุณลองคิดดูนะ คือ คนคนหนึ่งทำได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะทำลาย ทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะทำลาย เวรกรรมวันหนึ่งมันกลับมา เวรกรรมวันหนึ่งมันกลับมา ตอนที่ใครบางคนขายผ้า ใครบางคนไปขายผ้าคาม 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 ตอนนั้นเนี่ย ผ้าคามอยู่ที่หมู่บ้าน หมู่บ้านแห่งหนึ่งอะหมู่บ้านถ้ำเต่าเนี่ย เขาจะทำผ้าคามทั้งหมู่บ้านครับ ทั้งหมู่บ้านคือทำผ้าคามทั้งหมู่บ้าน ผลิตเองแล้วก็รับมาเอง คือถ้าอยากได้แหล่งผ้าที่ถูก <coughs> ที่ถูก ก็คือต้องไปรับที่ถ้ำเต่ามันเหมือนเป็นที่ขายส่ง มันเป็นหมู่บ้านขายผลิตเองด้วย แล้วก็รับซื้อจากที่อื่นมาด้วย คืออยากได้ผ้าคามก็ต้องไปที่แหล่ง ทีนี้มันจะมีถูกแพงแตกต่างกันไป อยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้นนะครับ อยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้น เผอิญว่าเรื่องเนี้ยนะเราไปถามไอ้ไหลเนี่ย พาผู้หญิงคนหนึ่งไอ้นี่ก็เจ็บไม่จำนะไอ้ไหลนี่ก็เจ็บไม่จำนะก็พาไปถามทุกบ้าน ทุกบ้าน แต่ราคาเนี่ย ราคาเนี่ยจะไม่เท่ากัน จะไม่เท่ากัน แล้วทีนี้มันจะมีร้านร้านหนึ่งร้านร้านหนึ่งที่ลูกของย่าอาชิอยู่ในนิทานเรื่องนี้ไปซื้อ ลูกของย่าอาชิไปซื้อ ทุกคนจำได้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นนี่คือย่าอาชีเนี่ยเขาย่าอาชีอยู่ในนิทานนะเขาขายผ้าคามนะ ตอนนั้นลูกของย่าอาชีเนี่ยเขามีรถอีซูซุสีดำอีซูซุสีดำสวัสดีทุกคนนะครับผมอีซูซุสีดำเขาขายของแป๊บเดียวหมดงวดรถเฮ้ย ผู้หญิงคนหนึ่งก็ถามว่าทำไมมันได้กำไรเยอะขนาดนั้น แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปถาม ก็ไม่กล้าเข้าไปถาม เพราะว่า